ทีนี้เรามาดูสวิตช์ การใช้งาน ตัวนี้ถ้ากดล่างค้างไว้นะครับ ให้กดค้างนะ จะขึ้นเข้าสู่โหมดโหมดเมนู ปึ๊บ อ่า ก็จะมีในเรื่องของ Riding Mode เลื่อนลงเป็น อาร์ พี เอ็ม เป็นรอบ เช็คแบตเตอรี่ เช็ค ดี ดี เอ อ่า พินโค้ด นาฬิกา วันที่ Backlight Unit แล้วก็ Lap อ่า Exit กันนะครับ เรากดตัวนี้ค้างไว้ พอกดค้างไว้ก็จะเข้าไป ในแต่ละโหมดก็เดี๋ยวจะเอาโหมดง่ายๆก่อนนะ เอา อาร์ พี เอ็ม ก่อนไว้ดูรอบ เราก็สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องแล้วเราก็ดูรอบเป็นตัวเลขได้ ครับ แบตเตอรี่ ดูจำนวนโวลต์ที่เราจะต้องใช้ อ่าฮะ PIN code เราสามารถตั้ง PIN ได้ สำหรับล็อกรถ อ่า clock นาฬิกา ตั้งได้เป็น ทั่วไปนะฮะ แบบ standard ทั่วไป วันที่ อ่า ตัวนี้เรายังไม่ได้ตั้งนะครับ เราก็จะมาตั้งวันก่อน วันนี้วันที่ หก ก็เลื่อนขึ้น กดทีหนึ่ง เรามาสู่เดือน เดือนสี่ ทีหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า นะครับ โอเค Backlight ตัวนี้หน้าจอเราผมปรับเป็น auto นะ ถ้าหากเป็นกลางวันสีก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง กลางคืนก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง แต่ตอนนี้ตั้งไว้เป็น auto ให้สามารถสลับกันได้ Unit ความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียส consumption เป็นลิตร เกี่ยวกับ ลิตรต่อร้อยกิโล กิโลเมตรต่อลิตร ไมล์ per gallon ยู เค ไมล์ per gallon ยู เอส เอ นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองพวกนี้สามารถวัดได้ ค่า default ก็คือค่าโรงงานที่เขาตั้งมา เดี๋ยวเราจะมาดูชัดๆในเรื่องของ Riding Mode นะครับ